โอเคพี่มีหินพัฒนาปีศาจอันหนึ่งเป้าหมายของพี่เอาแค่หินหนึ่งลูกแก้วหนึ่งเพราะฉะนั้นอ่ะลุย10โลแรก เป็นไงดูสิเราข้ามเลยก็ได้เนอะเพราะว่าเราไม่เห็นสีแดงอยู่แล้ว10โลแรกนั้นไม่ออกแหมก็คิดว่าจะออกนะมาโลที่30ขอให้ได้ เอา SR 2ตัวนี้มาบวกรวมกันได้ไหมเนี่ยให้ออกมาเป็นสีทอง แล้วเอารอบถัดไปเอามาบวกรวมกันกับไอ้สีทองเนี้ยให้มันเป็นสีแดง <laughs> อยากทำได้จัง นี่โลเท่าไหร่เนี่ยโลที่50ป่ะ ไม่ใช่นี่โลที่40เนอะ อ่ะครึ่งทางแล้ว80โลมันออก80โลมันออกดังนั้นนี่ครึ่งทางแล้ว40 50พี่ขอดูอันนี้หน่อยนะแบบไม่กดข้ามพี่อยากรู้ว่าสีอุกกาบาตมันเปลี่ยนยัง ยังไม่มาใช่ไหมเอ้ยไม่ดิถ้ามันมาแล้วมันต้องไม่เป็นสีแดงใช่ไหมถ้ามันยังไม่อัปเดตนะ โอเคยังไม่มา60ยังครับพี่ยังไม่มีสีเลยงั้นพี่ข้าม <laughs> นั่นไง60เชี่ยได้เลย เฮ้ย
สปาร์ตัน
ขอหน่อยนะ
พวกเจ้ามีอาชีพอะไร
อ้าวฮู กดโล90มา ถ้ามาเลยนะ ยังไม่มา แต่รอบนี้ทองออก100โลที่100ทองออก พี่ขอดูดาวสีทองหน่อยแล้วกัน อย่าเป็นตัว ที่ไม่ใช่เฮลไฟนะขอร้องฉันยังต้องเรียนพิเศษ <laughs> เด็ก <laughs> พี่ไปเกลือตัว SSR ว่ะ โล100 110อ๋อเฮ้ย50โลมันมีนี่นี่50โลมีตัวละครอยู่ไม่เป็นไร110มา หินขอร้องหิน เฮ้ยใจดีหน่อยนะ120ผมพี่ก็อยากประหยัดนะ มาหน่อย เอ้ยโอ้ เนี่ยเกินจนได้เนี่ย130เราได้ประมาณ160ใช่ไหม จบ <laughs> จบว่ะ พี่เสร็จจบที่โล130เว้ยทุกคน รอดแล้ว <laughs> ได้เลยเว้ยเอาเว้ยห่างไปแค่เดือนเดียวพี่ความจำเสื่อมเลยต้องหาร่างแรกใช่ไหม
という組織がある。
พี่ขอฟังเสียงมันจะชัดหน่อยนะ
今、世界はひっくり返ろうとしている。
ไม่เคยมีเฮลไฟเฟรม
怪人だけで構成された
เสียงมันหล่อเนี่ย
怪人協会という。
เอาเว้ยอย่างน้อยพี่ ปลดล็อกหลายตัวละครแล้วพี่เหลือใครรู้ไหมทุกคนพี่เหลือซิลเวอร์แฟงคนเดียวละที่ยังไม่มีเลย แอบกระตุกแอบกระตุก ขอเสียงชาวร็อก โคตรเท่ ชุดมันชาวร็อกจริงๆเนี่ย